พี่เองก็ไปคอยไปไปบรรยายตามที่ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางสู่ความฝัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะสร้างฝันตามหาความฝันกัน ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นมาเสือก็คือครอบครัวที่อยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านก็ ดูแลนะครับ เราดูแลเด็กยังไง เด็กก็โตมาแบบนั้นนะบางทีเยาวน้องๆเยาวชนบางคนก็อาจจะยังมองไม่ถึงหรอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ปัจจัยเราถึงได้ พฤติกรรมหรือว่าแนวความคิดเป็นแบบนี้สำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะมีอะไรนะครับ กลับไปกับพ่อแม่ก่อน นั่งคุยกันก่อนนะฮะมีอะไรอย่าเหวี่ยงนะฮะกรุณาอย่าเหวี่ยง
ค่ะ
คุยกันดีๆนะครับ คุยกันดีๆอ่า
ครับผม
ค่ะ
อ่ะลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าทำความดีกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆง่ายๆเริ่มต้นจากอะไรดีครับ
จริงๆอย่างเบสเนี่ยค่ะทำงานแบบนี้ไม่ค่อยได้กลับบ้านแต่ว่าสิ่งที่ดูแลหัวใจพ่อแม่ได้เลยคือแน่นอนเงินเราส่งให้เพราะว่าเราต้องดูแลพ่อแม่เราแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือการโทรศัพท์การคุยกับเขาเพราะว่าธรรมดาในชีวิตประจำวันเราอาจจะคุยกับแฟนอาจจะคุยกับเพื่อนอาจจะคุยกับใครมากมายแต่อย่าลืมว่าสายโทรศัพท์สายหนึ่งที่ต้องไม่ลืมในประจำวันคือสายพ่อแม่เราเวลาคุยกับเขาเนี่ยค่ะเวลาทิ้งสายอย่าลืมบอกว่ารักเขาคิดถึงเขาเพราะคำพูดเหล่านี้จะได้พูดตอนที่เขามีลมหายใจจะดีกว่าตอนที่เขาไม่มีลมหายใจจะฟังเรามันจะไม่มีคุณค่าอะไรเลยแค่ดูแลจิตใจเขาด้วยการบอกเขาว่าคิดถึงนะรักนะดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้ก็เป็นการดูแลคนที่ให้ลมหายใจเราอย่างดีที่สุดแล้วอย่าละเลยเพราะนี่คือสิ่งสำคัญมากๆค่ะ
อืม โอเคแล้วป๊อปล่ะครับคิดว่ายังไงบ้างครับเล็กๆน้อยๆพื้นฐานง่ายๆที่บ้านทำกับพ่อแม่แค่นี้คิดว่าพ่อแม่ก็น่าจะดีใจละ
คือป๊อปกับคุณแม่เนี่ยต้องบอกคุณแม่ไม่รู้อยู่ตรงไหนตรงนี้ <laughs> นะคือป๊อปกับคุณแม่เนี่ยสนิทกันมากสนิทมากเหมือนเพื่อนเลยฮะเหมือนเหมือนเพื่อนเหมือนพี่สาวมากกว่าพ่อแม่ก็คือว่าเราเราคุยกันทุกเรื่องจริงๆก็คือสิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามทำตัวไม่เป็นปัญหา พยายามทำตัวไม่เป็นปัญหาแต่ที่บ้านเนี่ยถามว่าเถียงกันบ่อยไหมมีเถียงกันเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณแม่สอนปลูกปลูกฝังว่าถ้าเรื่องไหนที่คิดว่าตัวเองไม่ผิดต้องเถียงแต่คำว่าเถียงเนี่ยเราไม่เถียงอย่างใช้อารมณ์ต้องเถียงแบบมีมารยาทนะเพราะจะเกลียดมากเด็กสมัยใหม่ที่ไม่มีกาลเทศะคือแบบว่าจำไว้นะฮะตราบตราบใดที่คุณยังกินข้าวไทยนะครับคุณยังเป็นคนไทยคุณต้องยึดถือคำว่ากาลเทศะมาอย่างแรกอย่าลามปามผู้ใหญ่เด็กบางคนนี่แบบเหวี่ยงพ่อแม่ไปมาบุญครองล่าสุดเจอเด็กคนหนึ่งอยากได้
อ่า อ๋อ
iPhone แต่พ่อไม่ซื้อให้
เดี๋ยวนะเด็กอยากซื้อ iPhone
เด็กอยากได้ iPhone แต่พ่อไม่ซื้อให้
เด็กที่ว่านี้ไม่รู้ว่าเด็กประมาณเดียวกับเบสหรือเปล่า
มอต้นและติ่งหู
อ๋อ
ติ่งหูอยากได้ iPhone แต่พ่อไม่ซื้อให้เขาเขาพูดประโยคขึ้นมาว่าให้แค่นี้ไม่ได้ใช่ป่ะ
อ่า อ่า
แล้วทำหน้าวิงเวียงใส่ถ้าป๊อปเป็นพ่อเด็กนะครับป๊อปจะจับน้องกดน้ำ
อ่าเสร็จ
นะครับแล้วเอาหินทุ่มให้น้องตายคาบ่อ
เสร็จแล้วก็ไปเจอ
แล้วก็เหยียบซ้ำ
แล้วก็จะไปเจอน้องเบสในคุก
พูดง่ายๆ
แล้วก็จะไปเจอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไปนั่งฟังน้องเบสร้อยคุก โอ้โห คือแบบว่าอย่าอย่าอย่าเยอะอ่ะคือเถียงได้แต่เถียงให้มันมีกาลเทศะอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ทำดีทุกวันก็คือเราคุยโทรศัพท์กันบ่อยเราแต่ก็เหมือนน้องเบสแต่เราอาจจะไม่หวานละรักน้ำน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยเราแบบจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนั้นนะก็ดูดัดจริตไปอีกขั้นหนึ่งนะ
อ่า
<laughs> เป็น feel นะคือเราสนิทกันนะครับไปดูหนังด้วยกันบ่อยไปกินข้าวด้วยกันบ่อยไปเที่ยวด้วยกันบ่อยอยู่แล้วประจำ
ครับ อืม
ครับผม
อ่าอย่างเช่นตอนนี้พี่เองพี่ก็เอ่ออยู่คนละบ้านนะฮะอยู่คนละบ้านคุณแม่ก็พ่อก็เลยอยู่คนละบ้านก็จะมีหน้าที่แค่อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะวันอาทิตย์จากเมื่อก่อนตอนงานไม่ยุ่งใช่ไหมตอนสมัยเป็นพนักงานบริษัทก็จะวันอาทิตย์เช้าก็ไปรับท่านออกมาจากบ้าน
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ตลอนถึงเย็นกินข้าวเย็นเสร็จกลับไปส่ง
ค่ะ
พอเริ่มมาทำงานธุรกิจส่วนตัวเหมือนเวลาเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
เหลือแค่สองอาทิตย์ครั้ง ก็อย่างน้อยก็อย่างน้อยแล้วว่าการนั่งทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนั่งมีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ที่บอกว่าการเถียงกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแต่ถ้า
ค่ะ
ครับ
เราเปลี่ยนใหม่ครับลองเปลี่ยนทัศนคติใหม่ง่ายๆว่าเราไม่ได้มานั่งทะเลาะกัน
อืม
แต่เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เอออันนั้นจะดีกว่า
ค่ะ
นะว่าเออคุณพ่อก็เปลี่ยนเป็นคุณพ่อแม่จะเออพ่อแม่คิดแบบนี้นะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
ลูกไม่ควรทำแบบนี้นะพ่อพ่อแม่คิดแบบนี้
ค่ะ
เออ
แล้วถ้าลูกก็แทนที่จะบอกว่าเอ้ยมันไม่จริงไม่ใช่โอ๊ย
จะซ่า
อ่าเนี่ยอ่านะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปว่าเราก็บอกพ่อคุณแม่ซะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเออ เราอะคิดแบบนี้
อืม
อืม
เพราะต่างฝ่ายต่างเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการแชะลมมันจะน้อยลง
ใช่ใช่
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบอกว่าเออคุณพ่อคุณแม่เองทำงานอาจจะเหนื่อยนะครับ
ค่ะ
คือเวลาที่แกเหนื่อยแกเครียดเนี่ยความสามารถในการรองรับอารมณ์เหวี่ยงของเราเนี่ยนะครับ
น้อยลง
อาจจะน้อยลงเพราะ
ค่ะ
ฮะ
ฉะนั้นคนที่ก็บอกว่าเราเองต่างหากถ้าเราเนี่ยเราอยากจะเป็นลูกที่ดีนะครับเราอยากจะเติบโตเราอยากจะมีอนาคตที่ดีเนี่ยนะครับ เราลองเป็นคนที่ลดอารมณ์ตัวเองลงบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เวลาพ่อแม่เกิดเกิดอารมณ์ท่านขึ้นบ้างเป็นธรรมดานะครับเราเราเป็นลูกเราก็คงต้องเป็นฝ่ายนอบน้อมมั้ง
ครับ พี่ออโรล่านะครับขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่คุณอยากจะทำดีนะครับผม One two ฉันรู้ว่าเธอต้องผจญ และเธอทุกคนในโลกที่มันซับซ้อน ร้อนรนใช่ไหม ทุกอย่างรอบกายดูมืดมน กลางผู้คนในโลกที่มันวกวน เธอต้องการใครสักคน เป็นฉันได้ไหมคนที่เข้าใจคนที่เคียงข้างเธอในวันที่โหดร้ายเป็นฉันได้ไหมแค่เธอเชื่อใจ ไว้ใจฉันนะเธอ ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจ ว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเท ไปหมดหัวใจ เปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส เป็นความหวังให้เธอเมื่อใดเธอท้อใจเป็นแสงนำทางเมื่อเธอไม่เห็นใครโปรดเชื่อใจและจงมั่นใจ จะเอาโลกที่สดใส มาฝากเธอ เอาเราไปพร้อมกันนะ One two มันไม่สำคัญว่าตัวฉัน นั้นเป็นใคร หรือมาจากไหน ขอเพียงตั้งใจ เพราะมันสำคัญ ที่ตัวฉัน ได้ทำอะไร และทำเพื่อใคร เพียงแค่นั้นฉันก็ภูมิใจ เป็นฉันได้ไหมคนที่เข้าใจ คนที่เคียงข้างเธอในวันที่โหดร้ายเป็นฉันได้ไหมแค่เธอเชื่อใจ ไว้ใจฉันนะเธอ ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเท ไปหมดหัวใจเปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส เป็นความหวังให้เธอเมื่อใดเธอท้อใจเป็นแสงนำทางเมื่อเธอไม่เห็นใครโปรดเชื่อใจและจงมั่นใจ จะเอาโลกที่สดใส ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเทไปหมดหัวใจเปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส